อ่ะสวัสดีครับผมพบกับทีมงานบ่าวพันธุ์อีกแล้วครับผมกับ กับบรรยากาศอยู่สวนไอเอิ้ล ชาแนลครับผมมื้อนี้
สุดยอดครับผม สวัสดีครับ
พอดีตอนแรกได้ได้กินอีกอย่างหนึ่งแล้ว ได้กินบักข้ออันใหญ่ของอันไอ้ไม่แล้วครับบัดที่นี้แล้ว
ขี้หอย
เฮาสิไปหา
ปิ้งปลา
เมนูแซ่บ
อัน
ๆบอกเฮาไปยามตุ๊กกุ้งเฮานะไป ไป
เอาไปก่อน
หลังแรก ยื้อหักเลย ปู ไป
อ๋อ
ไป
อ๋อจ้า
แหลกมาหมาดมาได้ อยากมีหลังสองแล้วเดี๋ยวผมสิร่วมกันตอน ร่วมทีมนะ
โอ้เละเทะ
เละห้วย โอ้
โอ้มันจะมาเที่ยว
โอ้ป่า โอ้ป่าอยู่ โอ้เออนี่หลังนี่ไข่อยู่ครับ ไข่ไข่
ไปไป
เยอะมากเยอะมาก
โอ้ตัวเท่าหลายเลย
เดี๋ยวหยิบไปก่อนก็ได้ ได้อีกสามผม
ยังไงลัง
เดี๋ยวล่ะ หลังนี่
ตามตามบ่
บัวมาใส่กุ้งกุ้ง
โอ้ สวดไป
โอ้ ในการเข้าผมกับตับหง
พอพอสวดอยู่นี่
ในการอยู่ในการอยู่ ได้เลยใส่เบิ้งกัน เบิ้งกันนะเคาะเบิ้งโอ้มีอยู่มีอยู่
เฮ้ยมีอยู่
พี่ดียังแต่เคาะอยู่ครับผม
โอ้ยมันขาดไงไหม
เฮ้ย
นี่
โอ้พี่โอ้ไป ในการในการหยุดเลย ไป
มาครับ หลังไอ้ไม้เด้อนี่เด้อ ของแท้
ตุ่มกุ้ง จะได้พ่อเท่าร้อยกว่าตัวครับผม
อย่าว่าสันว่าสิ ของจริงเด้อ บ่แน่บ่นอน
ของแท้ ของแท้ยังก็
<laughs> กูที่ของจริงกูที่ของแท้
บรรยากาศได้การครับผม
มันถือปลาหรอบ่คือเซ่ไปจังซั่น
โอ้คุณครับเดือดกำลังขึ้นพร้อมแล้วบรรยากาศ
ยังบาดเจ็บบ่ดิเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆนั่ง อ่ะรถไอ้บ่าวรถแรง มันหมานลูกมันหมานอย่าให้อายเขา อย่าอายเด้อ อย่าอาย อย่าอาย
เดี๋ยวเดี๋ยว หาเบิ้งครับผม
มิดซีรี เป็นไงบ่าว
นี่อยู่
ฮะ
สองสามตัว
กุ้งว่ะกุ้งหลายอยู่นี่
เออเออโอเคโอเค
อ่ะโอเค
เออว่าเป็นยังรายการนี้
ว่าได้ได้กุ้งอ่ะคือโอเค
ครับผมเดี๋ยวไปไปร่วมร่วมผลงานครับผม เห็นแล้วครับผลงานตุ่มหาหลัง เฮ้ยมันแม่นหน่อยเด้อนี่
อืม
เบิ่งดีเด้อครับผมมีแต่กุ้งนี่นี่แต่ว่ากุ้งตัวน้อย <laughs> เดี๋ยวผมจิตำส้มตำแล้วครับอาทิตย์นี้ หัวหอยเฮาก็มีอีกเด้มันเขามีแต่กุ้งปลาอันนี้ ไอ้ไม้เพิ่นจองมาแล้วครับตัวนี้อืมรอทับส้มครับผม ครับ กุ้ง เป็นยำๆหัวหอยเป็นเป็นเยอะๆครับผม นี่ตำบักหุ่งผมจะใส่ปลาแดกตอนผมเด้ รอ ชมตอนตานชิมไปเลยครับผม พอดี ผมมีปลาแดก ตัวเป็นๆมาครับใส่ครับผม ปลาแดก ปลานิ่นน้อย
พี่แซ่บเบ้า ย่านบ่พอกันกินตั้งรุ่นนี้ฮะ <laughs>
<laughs>
ว่าจะเก็บใส่อีกเลยเนาะ
เก็บใส่เลย
แต่ว่ากุ้งเฮาหาได้ซ้ำนี่เนาะแต่ว่าบอกเลยว่าแซ่บ อยู่แล้ว
จะสิว่าจังไดเนาะ <laughs> ได้สำใดก็กินสำนั้นแหละครับผม
มันธรรมศาสตร์เนาะ
เออเฮากับหากินแบบธรรมศาสตร์ครับผม
ฟังจากเสียงธรรมชาตินะ
อืม ขี่ข้างคาก
มาเบา
ครับ
โซโล่ฝีมือเนี่ย
แต่ว่าผมบอกไปเลยว่าตำหุ่งผมนี่เผ็ดกินกับ หัวหอยครับ
เป็นจะกินบ่ได้ <laughs> ไหว <laughs> พื้นแซ่บเบิร์ดครับยกเว้นผม
เออเดี๋ยวสิดูเส้นฝาทิพเขาให้ดู
โอเคครับ
เดี๋ยว
สดๆมาเลย
บ่เดี๋ยวเฮาเฮ็ดแบบเฮาต้มแบบเฮาล้างสะอาดแล้วเด้
โอ้
แล้วเฮาสิเป็นเฮ็ดเป็นตำปลาตำอันนี้ครับผม
ไปหามาจากไหนคือหาได้หลายแท้
เอ
ฝีมือเนาะ
เก่งใช่ไหม
พื้นที่ของไอ้ไม้เอิ้นไอ้เอิ้นครับผม
ข่อยมาหาอีกเป็นตะได้อีกบ่ได้เอิ้น
ได้ แล้วตอนตอนนี้มาขึ้น นี่นะครับผม อุ้ยสุดยอดเนี่ย
หัวหอยเน้น
อืมพอดีอยากให้มันเข้าเครื่องนำปลาร้าปลาแดกครับผม <laughs> อ่ะโอเคโอเค
น้ำเฮาเบิดแล้วบ่
ใส่แล้ว
บีบหน่วยมันลงไปน้ำมันยัง ย่านบ่พอ
อืม
ได้ฟานเฮาบอกม่วงใส่น้ำแหละครับบ่พอครับผม
มีบักขามอยู่หันผสมพ่อ อ่ะโอเค เลยหยิบไปเลยบ่ อยู่เลยอยู่เลย ฮึบ นะ
เราต้องเอาน้ำอุ่นล้างเลยเพราะ
บ่ บ่เป็นหยัง
พร้อมเทครับผม
ว่ากุ้งจะตาย
เดี๋ยว
เทเลยเบาๆ
ฮึบชึบชึบชึบ โอ้นี่ครับ
เป้าหอยไหม
แก้วน้ำเดียว
ปาด
โอ้ย
ปาด
หอยเน้น
โอ้
ร้อยหนึ่งบ่ขายครับ
แก้วน้ำ
โอ้คักคักคักมาที่นี่
ร้อยหนึ่งขายบ่
บ่เดี๋ยวบ่ขายแล้ว
ไปซื้อเจ้าบ่ต้องกินเด้
ไปมันขายแล้วไปสิ บ่ได้กินแน่นี่ นี่ครับมาบ้านสวนไอ้เอิ้นต้อง เมนูหลักครับผม ตำบักหุ่ง
อันนี้น้ำต้มหอยเหรอ
อืม เอาล้างออกล้างออกก่อนเดี๋ยวไปเทใส่เด้อ
โอ้ บ่มันก็สิ
ปลาก็เป็นแต่เสียดเลยครับเบิ่งในกล่อง
พอพี่นะมันแคบโพดว่าสบายอยู่
เดี๋ยวคือเกา
มันมีน้ำปูอยู่
เดี๋ยวคือเกาตั้งกันนั่นเลย
โอ้
เขาแรกเขาแรงมันกิน
แต่ละแนว
บ้าบ่เอิ้น
อยู่เนาะ
อันนี้หอยเฮา
บังกล้องไอ้เบา
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฟัง
ตัวแม่สิ
เอ้ใครเห็นหน้าทุกคนเนาะเห็นปะ
เห็นเห็นเบิดเลย
โอเค พายุผีปะ
อืมเห็นเบิดเลยครับ
เดี๋ยวนะย้ำมาเดี๋ยวพายุผีกันเลย
บอกเห็นเบิดเห็นเห็นเบิดนั่งนี่ละ
ใส่มันลงคิวเลย
พอดีไอ้เบาเป็นช่องรักเดี๋ยวผม เซนซิทีฟ ทำมาหากิน โอเคเห็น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงกักมือไหนก่อนแต่ว่ายิงกุ้งลงเต็มตรงกูต้องไปเฝ้าวางเหี้ย
โอเคเห็นไอ้เบาอยู่เห็นทุกคนแล้ว
บอกขอขอจะไปเรื่องน้าเจ้า
เอาขังไอ้แอร์พอดี
อืม เพราะว่า
เพราะว่า
โอเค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 
ปีนี้เขาบ่ให้เขาเจ้าเฮ็ดใส่กุ้งแล้วเขาสิเฮ็ดเอา
ขอจะเอาอู้ไปทางหักครับปีเมื่อกี้ขอยไปไปแย่งอู้เจ้า
เอาเอาเออเยอะแยะตีนตีนอยู่นี่แหละเห็นแล้วเห็นเบิดแล้วเออเห็นเบิดแล้วเออ
อืม เห็นหมดเห็นแล้ว
เออพอดี
เพราะว่า
บาท
บาดบาดเจ็บ
กันเพราะว่าของพยาบาลเขากักเขาเบิ่ง
ว่ามีไม้จิ้มว่ะ
เอ้า
เบิดสุน้องได้ดิ
อยู่ดีไปแห้งกินข้าวแซ่บเด้อมื้อนี้
เจ้าคงบอกเขาไปเบิ่งให้เขาบ่
เอาปลาก้อนหมูหรอวะ
มันเบิ่งบ่ไหวเฮ้ยเจ้าของของก็บ่ยังเหรอ
อืม
โอ้ย มันมีไม้จิ้ม
คิดได้กินซื่อๆเนาะ
เอ้ยแม่ อยู่ในอัน
เอาเอากุ้งลงเลยเด้อ
พี่
บ่อยู่ใน
นี่เบี้ย
หอยห้อมจะให้เต็มร้อยเรียบร้อยแล้ว
บ่อันอันนี้ย่างอันนี้ย่างออริจินอล
เอากุ้งลงเลยเด้อนี่เบิดเด้อมีกุ้งเฮามีซ้ำนี่เด้อ
เอาตาออกกันด้วยล่ะ
โอ้ยบ่แล้วอยู่ใน
เออ
ตะบงหุ่ง
บ่ต้องถามหากุ้งเด้อบัดทีนี้
โอ้ยหยิบผิดถือท้องซะเนาะ ผมไม่ได้แล้วกู
โอ้ยบางหันเสียไป
เอาไปอุ่นข้าวบัดนี้
ห้าสิบตังค์ แต่บ่
จับถึงเลยแล้ว ไม่เลยโอ้เมื่อกันได้รถแล้วกู
บ่บ่ บ่ได้เสียดอก
ทำไมสยางอ่ะ
อืมเสียใจ
เสียใจ
อืม
ทำไมต้องทำกันด้วย
อืม
อืม
คักคักคัก ไปอย่างไรครับผม
จะเผยได้เหรอ
นี่ตำหุงมันเป็นอัน รวมอยู่แน่นหัวหอยทั้งกุ้งทั้งอย่างครับผม
อืม
เพิ่นมาได้ซ้ำนี่ว่าท่านหาล้างท่านเสียไหมวะ
เอา เอิ้น
อืม
เขา
แล้วเว้ย
โอ้แซ่บเว้ย
นี่เลย
ซ้ำกินข้าวปลาด้วยเนี่ย
เอามาตรงไงนี่แหละ
เบา
แต่ว่ามาบ่หอหน้า
ข้าวปลาด้วยเนาะ
ช่วงกันเห็นได้สุดยอดเนาะ
โหจะสบายยังไงเนาะ
ข้าวปลาได้มันแซ่บ
แต่ว่าผมลงไปทางมันว่ากูมันสิมาหอดเนาะ
ป้านะเสียบ
มันบ่แม่นเกี่ยวหากินของนะมันมาบ่หอดนะ
โอ้
ได้ได้ไปของแซ่บกว่าหมู่
แต่หอยอยู่ใช่ปะ เมียนจังบากันนะ
โอ้ปูปูย่างครับผม ปู ไหมกินไหม
โอ้ยปูได้สู่กุ้งมาเด้อ
ตัวเมียเด้อยังมัน
อืม
หัวปลากับมัน
โอ้แซ่บ
อืมกินเลย นี่หัวห้อยเห็นไหมเขาจัดให้ไหมเขาล่างแบบ
มือขนาด
สุดยอด
ดูหัวหอยไปก่อน โอ้ยแบบ
ใช่อีล่ะกุ้ง
คอยกินมึงนี่เบิดแล้ว
ว่ะ
อืม
ที่เด็ดมันเกี่ยว
แต่ว่าส่วนสดบ่ได้ ว่าพื้นหอยเห็นปะ
อืม
แกสด
อืมอย่างมันเหลืองๆเลยว่ะ
หอยปัง ของพยาบาลว่าสิลงเอาเขาไปสอนเนาะ เสร็จเบิดเลยน้องหอยปังหลายเลยนอนขี้หินแม่ เขาขี้แว่เข้าไปแม่นเลย
อืม
บ่ฮู้เลยว่ามีหอยปัง มันไปสอนแม่งหลามันได้ว่า หอยซีรีหอยหยังเจ้าเบิ่งหอยปัง
เห็นไหมครับ มี เอฟ ซี บอกถามว่าสายลุยไปสักไหนอยู่นี่แหละครับผม
น้ำมันเนี่ยดิ
อยู่ลงลงนี่เนาะ
เราลุยไปทุกที่ทุกแดนครับผม
ก็บ่เท่าที่บ่ได้แล้วไปไปเท่าที่บ่ได้ถือปืนไปเออก็เป็นแล้วไปน้ำนองน้ำมุงล่ะ
อืม
เรามาก็บอกก่อนแล้วเนาะ เขามาสุที่สุมหายนะหาถึงบังโพเฮ็ดจังได๋เนาะ
อืม
อันมีแม่มีแม่มายังแม่งอีหอยบังโพทางเอาเฮ็ดจังได๋เนาะ
อืม
ต้องบอกกันล่วงหน้าก่อนเนาะ
อร่อยมาก โอ้แซ่บว่ะ
โอ้ย
ปลาขาวไหม
เรื่องอะไร ก็สิไปกวางเขาหนูอยู่ไอ้หลังไอ้รีสอร์ทเสียไม่
ปลาหน่อยแซ่บเลย
โอ้โห
สีฟ้าไปเยอะ
ปลาไง
บ่
มืออยู่
อย่าลบบ่ลบ
เอาแม่
กูยัดแต่เสียกูว่านี่ยังเนาะ
อืม
เพราะว่า
เอาพายิงเอาดอกว่า
ไอ้ไม่เพิ่นเลี้ยงหนูไว้เด้
โอ้ยยิงในบัวเลยเนาะ
อืม <laughs> หนูหลาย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 
เนี่ย
ทำไม
แม่น
ว่ามันมันก็เก๋ๆเลยเนาะหาไปเบิ่มมันเขาตื่นนี่เด่นบ่ล่ะ
ไปรู้
โอ้ยมันก็ต้องบอกกล่าวก่อนว่าสิไปก็ดีเนาะ
ว่าแต่หมันน่ะก็ดีใจอ่ะ
มันสิดีจังได๋ซุมไอ้ นอนกำลังนอนดีๆเสด็จตายไปจังไดเนาะ
เขาไปหลายคนเนี่ย บ่สะเดือด
บ้า
อืม
เขามีจังหวะของเขาอยู่
เขายิ่งหลายคนเหรอ
โอ้โอ้จังหวะรับ
อืม
นูนออกเด้อห้ามออกจากหัวคำเสียจังไดเขานั่งกินข้าวอยู่
อ้าย อี
บางโพลัดบึ้มมันอยู่
เขาไป
สอดอยู่ตรงมือบ่เฮ็ดไง
เวลาเขาอยากมีเวลาเสียงเสียงกันเขาเขาอยากให้มีเสียงดังอย่างนี้ต่อ
เออ กระตุกโอ้จังหวะเด้ง
อืม
เอาตรงเลย
บ่โอ้ สวัสดี
เสียงปืนบ่สู้เสียงรถ
เสียงรถอ้อย
งานดีๆน่ะเนาะ
อืม อืม เขาอยู่หันเลยแฮะ
มามามาน่ะ
มาครับมา โอ้สุดยอดเลยครับผม
อืมได้การอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มากินของกัน
ประเทศที่ไปเก็บผักกันจ่องได้แบบนี้
เฮ้ยจ้อย
จอก
เก็บผักกันจ่องไว้ขายให้ได้ต่อขายอื่น
นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกครับผม
คนละผ้าไหม
ครับ
โอ้รายการรายการ
เฮ็ดบุญ เลยผ้าเสียไม่ไป เรียนไอ้อยู่เถียงอยู่เดี๋ยวซ้อมเถียงว่าน้ำท่วมเพิ่งรถ
อืม
อืม
ยังใส่เรือขามอยู่
ตำบักหุ่งหัวหอยครับผม แล้วก็กุ้งพร้อมเด้
ทีนี้ให้พยาบาลพยาบาลให้เฮ็ดให้เบิ่งให้พร้อม
อืมไอ้ไม่
โอ้ได้การเลยว่ะ
หอยเลย
บอกว่า
แซ่บ
โอ้ยมันบ่มีดอก
ครับ
ฮึบ อืม
จมเอาใต้พักอีตมได้อยู่ได้ล่ะ
นี่เด้มันลอยขึ้นแล้วบ่หอยมันไงนี่ นี่ใต้นี่ นั่นน่ะน่ะ
ไว้
โอ้ยเผ็ดจังเลย
มึงจะยังมึงใจเย็นนะมึงเอิ้นมึง
เอ้ย บอกแล้วตำส้มตำคุณพ่อเผ็ดมาก
จิต เดี๋ยว ของเดี๋ยว
เอาบ้า
ไอ้ไม่แล้ว
เสียเวลาของไปหาตีหาขาเขา
หอยสามหน่วยด้วยเนี่ย
อืม
สองไอ้เบา
อืม
มากินน้ำกันเด้อ
ขึ้นหลายๆคนเด้อจังเฮ็ด
อืม
พี่น้อง
อร่อยมากมายมหาศาล
เบาหวานเปียก
ถูกต้อง
หัวหอย
หัวมันกินเยอะ
สดหวานดี
นี่ครับ
หัวหอยหอยเอาไว้กินยามมื้อแลง
อยู่กับสายลุยครับเบอร์นี่ โอ้สายลุยนี่
หอยเอาไว้ไปกินผู้เดียว
เจ้าจีกินกินหอยน้องกุ้งใหญ่คือกินหอยน้องพุกกิน
โอ้ยกับหอยน้องพูดก็นี่โอ้บ้านได้เยี่ยมบ้านได้เยี่ยม
แซ่บ
บอกว่าหยอกเพื่อนนี่ซื้อ
แซ่บให้ดีแต่ว่า
เผ็ด
อืม
ผมเนี่ยเผ็ด
เดี๋ยวจะมื้อนี้ไปกินไอ้เพิ่นด้วยแก้ว
นี่แหละครับบรรยากาศ
ไอ้โห
อาจจะบ่เห็นหุ่งปานใด
โอ้โคตรแซ่บเลยแล้วโคตรเผ็ดที่สุด
ครับ โอ้ได้ได้กินแต่แค่เป็นเบี้ยนะครับผม
ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้ไหมก็เลยแบบ เป็นสิ
คักคัก
จะตำหงแซ่บเด้อสิบอกไปให้เด้อ
ให้กินเผ็ดได้ก็ดีใจด้วย
แซ่บครับผมสวัสดีครับ
มีถุงบ่
ครับผม น่ารักจังเลย